O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance, compliance.
เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิต
สวัสดีค่ะ ดิฉัน พรสุดาพุกประเสริฐ งานประชาสัมพันธ์ กลุ่มอำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยงจันทร์สุพรรณสาม ซึ่งจะได้นำเสนอเนื้อหาสาระ ความรู้ ตลอดจนการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ท่านดอกเตอร์อำนาจเหลือน้อย วันนี้เรามีสิ่งดีๆที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกัน จะมีอะไรกันบ้างนั้น เรามารับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู เปิดเทอมนี้มีเด็กย้ายมาเรียนหนึ่งคนนะคะ ย้ายมาจากอีสานค่ะ นักเรียนเป็นเด็กดีนะคะ อาจจะติดเรื่องขี้กลัว รบกวนคุณครูด้วยนะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
นั่งลงได้ค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู
เด็กๆคะวันนี้คุณน้ำมีเพื่อนใหม่มาแนะนำนะคะ เพื่อนย้ายมาจากโรงเรียนที่ต่างจังหวัด ย้ายมาจากจังหวัดขอนแก่น มาร์คแนะนำตัวได้เลยครับ
สวัสดีครับ เราเพิ่งย้ายมาจากขอนแก่นนะยินดีที่รู้จักครับ
คุณครูก็ฝากเพื่อนด้วยนะคะ เพื่อนเป็นเด็กดีมีน้ำใจ หวังว่าเพื่อนๆจะช่วยดูแลเพื่อนใหม่ให้ครูน้ำด้วยนะคะ เชิญนุ้งมานั่งค่ะ
นี่นายมานั่งข้างเราได้นะ ยินดีต้อนรับนะ เดี๋ยวตอนเที่ยง เราจะพาเธอไปดูรอบโรงเรียนนะเห็นนะ
นายเรานั่งด้วยได้ไหม
ได้
มาร์คหน้าอะไรอ่ะสสีน้ำส้ม ดูเผ็ดจัง
อ๋อ นี่ส้มตำอาหารอีสานบ้านเราเอง
กินกับข้าวเหนียวแซ่บหลาย
ฮะส้มตำเหรอ เคยได้ยินแต่ไม่เคยลองกิน เผ็ดมากไหม
ก็ว่าเผ็ดหลาย ถ้าเผ็ดก็จิบน้ำตามเด้อ
เฮ้ย อะไรในจานอ่ะ มีมะละกอกับมะเขือเทศด้วย
แม่น แล้วก็มีถั่ว มีปูดอง น้ำปลาร้าเพิ่มความนัวด้วย
อุ้ย บ้านนายมีแบบนี้ด้วยเหรอส่วนมากบ้านเราจะเป็นพวกแกงส้มหรือไข่เจียว
อ๋อ บ้านเราไม่กินแบบนั้นหรอก ส่วนมากบ้านเราจะกินเป็นส้มตำแทนมากกว่า
แบ่งให้เราหน่อยสิ เดี๋ยวเราตักผัดกะเพราให้ อร่อยนะ แต่เราต้องจิบน้ำไปหลายแก้วเลย
พวกเธอรู้ไหม เรามานั่งกินข้าวกันแบบนี้ทำให้เราได้ชิมอะไรใหม่ๆอีกด้วย ทำให้ความสนิทเพิ่มขึ้นอีกด้วย
จริงด้วย เราได้รู้จักเรื่องราวของเพื่อนๆแต่ละคนจากของกินนี่แหละ
ใช่เลยจ้า ตอนแรกเราแอบกลัวเหมือนกันนะ ว่าจะเข้ากับเพื่อนใหม่ไม่ได้ แต่วันนี้เรารู้สึกอบอุ่นมากเลย
งั้นเรามาตั้งกลุ่มโต๊ะของกินบ้านฉันกันดีไหม ทุกคนเอาอาหารบ้านของตัวเองมาฝากกันวันละอย่าง
เธอคงตำส้มตำมาอีกใช่ไหม
ใช่เลยจ้า แต่ทุกคนต้องลองกินปลาร้าดูเด้อ
เดี๋ยว
Compliance. Compliance.